สวัสดีครับอยู่กับผมมาสแตง ชาแนลครับผม วันนี้มาดูลีลาคนขับแมคโครครับ ขาห้อยครับขาห้อยสแกดูครับสแกดูไอเจสมันทำซิเนี่ยเห็นไหมขาห้อยเนี่ย ก็น่าจะมีหนึ่งเดียวในอำเภอปราสาทครับที่ขับอย่างนี้ครับผม แหมคนขับเนี่ยมันช่างหยอกเหลือเกิน เจอตะแกเบียร์แล้วครับ ใส่ไม้ใส่ฟืนไปด้วย นี่ครับ ดูครับดูมันหยอกครับผม <laughs> ดูคนขับครับ <coughs> ประตูไม่ออกครับออกหน้าต่าง <laughs> เอาไม้ออกแล้วครับ ดูครับแกล้งเขาไปทั่วครับไอ้คนนี้ครับ เจ็ด <laughs> อะไรครับอันนี้เป็นคนขับแคนเตอร์ของทีมงานนิวเจริญภูมิครับผม เอาละครับต่างคนต่างหยอกกันแล้วครับผม <laughs> มาคิวต่อไป น้องหมี เด็กก้าชมพู คันนี้ส่งประกวดโดยอู่ช่างมืด มาจากแถวชุมพลบุรีครับผม เดี๋ยวจะพาไปชม รถทีมงานของบอเบียนะครับ ของเซเบียฮะ คันนี้ก็เป็นของซียับ นี่ฮะเป็นร็อกกี้ซื้อต่อซื้อรถบ้านนะครับ ไปก็จะเป็น รถของป่าเอลครับผม ขออภัยนะครับภาพมันสั่น นี่ครับ นี่ครับนิวเจริญภูมิหัวหน้าทีมครับผมเสียเขียวครับ ดูแค่ท่อครับ ท่อโหดๆครับผม ด่วนนะจ๊ะ สโลแกนของนิวเจริญภูมิครับผม ส่งประกวดโดยสีเขียวเองนะครับ สีเขียวไปซื้อแล้วก็เดินเอกสารเองนะครับผม ทั้งเล่มทะเบียนนะครับ ทั้งแต่งทั้งอะไรก็ ราคาก็จะถูกกว่านะครับผม แต่คนที่ จะซื้อมาประกอบเองก็ต้อง ใช้เส้นหน่อยครับผม ต่อไปเป็น เขียวเหนียวซับครับของผมเอง ส่งประกวดโดยอู่ช่างโรจน์ครับผม มาจากชุมพลเหมือนกันครับ นี่ฮะ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับผม คันนี้เป็นของเสียเอครับ ทีมงานนิวเจริญภูมิเหมือนกันนะครับผม โอ้โหลิ้นพันอีกแล้ว แต่งรอครับคันนี้ บางฝุ่นหน้าโหดๆครับทีมงานนิวเจริญภูมิ นี่ฮะ นี่คือ สโลแกนของนิวเจริญภูมินะครับด่วนนะจ๊ะ เดี๋ยวสอบถามกันหน่อยครับ เอโยโมเบอูนะ อุลดา อ๋อสอบถามแล้วครับ มาจากอุลดารัตน์ครับผม อันนี้ครับ แต่งหล่อเหมือนกันครับผม อันนี้ก็ซื้อต่อมาจากน่าจะแถว อ่างอำปืนแล้วผมเจ้าของ อยากขายออกเพราะว่าไม่มีที่ขุดเลยฮะ สามช่าเลยสามช่าหน่อย เป็นไหมเนี่ย <laughs> เงียบ เป็นไหมเนี่ยสามช่าเป็นไหมเนี่ย
ขาดแล้วขาดแล้ว
อ๋อขาดอ๋อขาดครับผม <laughs> เรามาดูปริมาณการใส่นะฮะ ทีมงานบอเบียจะใส่เยอะใส่น้อยแค่ไหนดูกันนะฮะ ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับผม พองามตาครับ อันนี้ตะแกครับเองครับผม ตะแกยิ้มใส่ด้วย เอาละครับ นาซาเบี้ยวมาแล้วลูกพี่ โอ้โหโยกได้เลยครับรถแรงจัดครับโยกได้เลย ทำงานสมบุกสมบันครับ มาสแตงก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องมาสแตง ชาแนล นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้มาสแตง ชาแนลทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ